ครับมาเจอกับผมครับโค้ชจอห์นคลิปนี้ก็มีสาระมาฝากกันอีกแล้ว กรณีที่เราไม่สามารถล็อกอินเข้าได้นะครับ อาจจะเนื่องมาด้วยนะครับเซิร์ฟเวอร์ของเราไม่พร้อมใช้งานนะมันเป็นยังไงอ่ะไปดูกรณีจริง ๆ กันเลย สมมติเราเข้ามาเราจะล็อกอินนะครับ เราจะล็อกอินเข้าระบบ TBI ของเราใช่ไหมครับ ตอนเราเข้ามาเราก็กดไปตัวนี้ก่อนนะครับ เรากดไปที่การค้นพบก่อนนะครับ อันดับแรกกดเข้าไปนะครับ แล้วไปที่ประวัติการเข้าเหมือนเราจะไปล็อกอินอ่ะเราก็ไปที่ตัวนี้เลยครับ TBI หรือใครที่ไปคัดลอกลิงก์ TBI มานะครับ ก็มาวางตรงนี้แล้วก็กดเข้าไปนะครับ อันนี้กรณีที่ผมมีประวัติการเข้าแล้วผมกดเข้าไปเลยนะครับที่ TBI นะครับพอเข้าไปนะครับพอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะเราก็รอก่อน เราก็กดตรงคำว่า login นะครับ เราก็กดตรงคำว่า login นะ แล้วเราก็จะกด auto sign in ใช่ไหมนะครับปุ๊บเห็นไหมมันกดไม่ไปอ่ะกดอีกครั้ง มันก็กดไม่ไป กดไม่ไป กดไม่ไป ยังไงมันก็ sign in ไม่ได้ วิธีการแก้ครับ โอเค กดกากบาทมุมบนก่อนนะครับ กดกากบาทมุมบนนะครับนะกดกากบาทมุมบนออกไปก่อนนะครับ แล้วนะครับก็กดตรงรูปกระเป๋าก่อนนะครับ กดมาที่รูปกระเป๋าตรงนี้นะ ตรงคำว่า wallet ด้านล่างนี้ กดไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ไปกดที่ตรงกระเป๋าเรามุมบนอีกครั้งหนึ่งกดเข้าไปครับ พอเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็มากดตรงคำว่าการจัดการนะครับ กดเข้าไป เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็มากดตรงรูปดินสอที่เราจะล็อกอินเมื่อกี้มันล็อกอินไม่ได้นะครับ กดเข้าไปนะครับ พอเรามาหน้านี้ให้เลื่อนขึ้นจนสุด แล้วเราก็มากดตรงคำว่าการตั้งค่าโหนดนะครับ การตั้งค่าโหนด กดเข้าไปครับ เสร็จปุ๊บเราก็มากดนะครับที่ Polygon ตัวนี้เลยนะ กด Polygon เนี่ยนะครับ กดแถวเดียวกับที่ Polygon เนี่ยมันเป็นเครื่องหมายชี้ไปทางขวากดเข้าไปครับนะสังเกตดูนะครับ ตอนนี้เครื่องหมายถูกตอนนี้มันอยู่ตรงนี้ หรือบางคนก็อยู่ตรงนี้ วิธีที่ถูกต้องนะครับ วิธีที่ถูกต้องคือเราเปลี่ยนการตั้งค่าใหม่นะครับ เปลี่ยน HTTPS มันใหม่ก็คือให้กดมาอยู่ตรงนี้ครับ มันถึงจะสามารถล็อกอินเข้าได้ดูนะครับ ผมจะกดเปลี่ยนนะครับ กดไปปุ๊บไปอยู่ข้างบนแล้วนะ เราก็กดย้อนกลับ กดย้อนกลับ กดย้อนกลับไปเรื่อยๆ แล้วทีนี้เราไปที่คำว่าค้นพบอีกทีหนึ่ง เราจะไปลองล็อกอินเข้ากันอีกทีหนึ่งครับ กดไปที่ top ครับ TBI นะครับเราจะล็อกอินเข้าไปใหม่ แล้วกดล็อกอินครับ แล้วกดล็อกอิน กด Auto Sign In ครับ นะครับ เรียบร้อยครับ เข้ามาได้แล้ว ซึ่งกระเป๋าใบนี้นะครับ สมัครเข้าไปที่ ID ที่ 7 นะครับ เอาเทคนิคดีๆ มาฝากกันนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เวลาที่ผมลงคลิปความรู้ดีๆ คลิปวิธีการแก้ปัญหาต่างๆ มันจะได้ไปเด้งแจ้งเตือนที่หน้าจอของคุณ สำหรับผมโค้ชจอห์นสวัสดีครับ